หายยังไง
จุงกาเซมไซสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราเดินทางมันที่เมืองเอ่อเขตนอกเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะครับแถวแถวเขตห้วยเสนงครับ มากับพี่ๆทีมงานนะครับ ก็มาสูบสระจับปลาครับผม วันนี้มีอีกหนึ่งคนสุดหล่อครับผมเบาลี่ครับ
ดีครับไฟเตอร์ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม เนี่ยฮะ
มาเดี๋ยวมาเที่ยวมาเบิงกับไอ้ทันทิวาครับเพิ่นส่วนมา
ครับ
เอาปลานะครับ กับทีมงานเพจสุรินทร์เพิ่น
ครับผม
เพจสุรินทร์เนาะ
รวมถึงนักข่าวด้วยเนาะ
นักข่าวกับเพียบเลยครับ
ทุกๆทุกๆสำนักครับ
ครับผม
ครับผม
ปลากะบ่ได้กินหรอกครับมื้อนี้ครับพี่น้องผมไปเบิ่งน้ำละนาสิมื้ออื่นครับที่สิสูบแล้วโอ้ยโห
ทำไมครับ <laughs> น้ำไหลเลย
ตอนนี้เพิ่นก็อาศัยการแบบว่า อ่าได้เอาด่างลากกับได้ใส่หม้องครับผมเพิ่นจังได้เอามาย่างกินนำเพราะว่าเพิ่นค้างคืนกันอยู่นี่สองคืนแล้วมีเครื่องปั่นฟอกปั่นไฟนี่ครับเพียบเลยนี่ครับผม
อืม เนี่ยครับผมเนี่ยฮะ
อืม
โอ้ นี่ มันจะโยกเยกโยกเยกมากเลยฮะ
เหมือน เหมือนจะเหมือนจะมิดหัวนั่นนะเนาะ
นั่นดิ
เพราะว่าเหมือนแกลอยลอยไงน่าจะมิดหัวนั่นนะ
อู้ โอ้มีการปักต่อด้วยนู่นไงติดแล้วนู่น โอ้ยติดต่อเรื่อยๆเลยครับดูดิครับ
อืม
น่าจะเป็นปลาหมอเทศกับปลานี้เยอะมากเลย โอ้นี่แหละครับผม เพราะว่าก่อนจะสูบเสร็จก็ใส่อย่างนี้ก่อนก็น่าจะเนาะ ลดปริมาณปลาไปเยอะหน่อย
อืม
นี่ว่าจะเอานี้ลงอยู่นี่
นี่แหละที่เขาลากเมื่อกี้
เนี่ยจะเอาจะเอากุ้งมา แต่หน้าท่านจะมาแบบก้อยนะคนก็คือเนาะ
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเราดูแบบ ทีมงานก่อนว่าจะลงกันหรือเปล่า แต่อยากลงอะ อยากลงลาก
อีสานบ้านผมนี่ก็ด้านข้างแนวนี้แท่งเอียนนี่ครับนะเห็นไหม
บอ อ๋ออย่างงั้นนะอย่างงั้นนะ
อันแบบอย่างนั้นเออแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
แท่งปลาไหลครับ
อ่าอ่า นี่ครับ โอ้เนี่ยอู้
หมอยักษ์หมอยักษ์
แกชื่อปลาหมอยักษ์ใช่ไหม
ถือถ้าปลาเข็งพี่น้อง
เออแมน ปลาเข็ง
ปลาเข็งไงล่ะ
เข็งไง
มิดหัวนั่นน่ะ
เออ โอ้ น้ำยังเหลืออยู่โอ้สุบถึงพรุ่งนี้ก็หมดแล้วมั้ง
ฮะ
สุบพรุ่งนี้ก็พอดีแหละเที่ยงเที่ยงแล้วมั้งเนาะ
เขาเคยเหย่งเท้าอันนั้นน่ะ
อู้
ลึกนั่นน่ะ
มีกระโดดมีอะไรด้วยนะ ปอลี่ชิวๆอยู่
ทำไม ยืนน่ะเหรอ
อืม
<coughs> ไม่มีทาง เพราะผมไม่ลง
เชื่อไหมแต่เชื่อ
จริงๆโก้
โอ้ยกะจะแกล้งกันหน่อย ไม่ลงซะหน่อย
ดูบันไดดูบันได
ไหน
นี่บันได
นี่บันไดเรา
กดกี่ครั้งเมื่อกี้
สองครับ ติดอันนี้นี่โอ้โหยังมีอยู่ครับผม
โอ้ติดใหม่อู้ดูปลาหมอมีตัวเริ่มเท่านั้นเลยอ่ะ
โอ้ เนี่ยปลาหมอเทศเนี่ย
ปลาหมอเทศ
ครับผม
จริงอ่ะ
จริงตัวใหญ่
แกมาปล่อยไว้เหรอ ปลาหมอหน้านี่แหละมันตัวใหญ่อยู่สาซื่อหรือเปล่า
ใช่ บัวเดี๋ยวมืออื่นคันเบาลีว่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนี่ตัวสำนีปลาหมอเทศเนี่ย
เออพูดได้นี่พูดอีสานก็พูดได้
ฮะ
ดูที่ไหน
ผมจะพาไปเนี่ยนั่นแหละจริงๆจะไปวันนี้เนี่ยผมต้องมานี้ก่อนจริงๆต้องไปล้างล้างบ่อให้แก
ล้างบ่อปลาหม
ครับ เป็นเป็นเป็นบ่อผ้าใบครับเป็นบ่อผ้า
อืม
ครับผม
ย่างสุดยอดดีอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ผมไม่กล้ากินแล้วยาน
ทำไมตัวใหญ่อะ
เนี่ย เนาะ
เออเดี๋ยวจะกินให้ดู
จริงเหรอจัดไปสังสันบ่ยากบ่ยาก
ให้เจ้าภาพเลือกก่อน
เออ
น่ากินมาก
จะไปจะไปที่ไหนอยากไปที่ไหน
ลาบเป็ด โอ้ใส่เลือดด้วยใช่ไหมครับนี่
อุ้ย ไม่อยากไปไหนก็ให้แมนมันซื้อหมูมาย่างกินอยู่บ้าน
ว้าว แอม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  สดๆเลยครับ
ฮะ
<laughs> วันนี้
แบบ
ดาวมาหายได้เป็ดใช่ไหมอ๋อเป็ดน้ำเนาะอ๋อเออใช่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 
กลับไปกลับไปเลยนั่นแหละ
นี่ครับผม กว่าจะแห้งครับก็
ไปไหนล่ะ
พักกินข้าวกินปลาก่อน
นะเออแล้วโป๊แล้วแต่เจ้าภาพตัวเนาะ
วานบ่วานบ่ท่านก็ต้องลากเอาครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวดูไฟก่อนดูไฟก่อน
ฮะนู่นนู่นนู่นฝั่งซ้ายกำลังย่างปลาอยู่ถ้าดูไป
ไหน
<laughs> ซ้ายซ้ายซ้ายเออ
โอ้ไฟเอาใส่เอาใส่ทางนี้ดีกว่า
อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อืม หมดแล้วครับผม
การันตีก่อนเลยครับว่าอีกหนึ่งตัวครับผมเนี่ย
เออ คือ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 
การันตีก่อนเลยครับว่าอีกหนึ่งตัวครับผม มาตรฐานครับผม
ปลานั่งมันอยู่ในเต็มเลย
แสดงว่าตัวใหญ่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ข้าวชี้ฟ้าครับผมมาตรฐานครับผม
เพราะว่าถ้าปลาตัวเล็กเนี่ยเขาจะเอามืออันหนึ่งลูบหน้าครับเพราะว่าน้ำเข้าตาอ่าแต่ถ้าปลาตัวใหญ่เขาจับสองมือมันจะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะอันนี้ได้
อ๋อ ครับผมเป็น อ่า ทัศนคติของท่านศิวะศรีแก้วนะครับ ถ้ามีถ้าเอามือมาลูบหน้าได้แสดงว่าปลาตัวเล็กเพราะว่าจับมือเดียวนะครับผม
ครับผมใช่ครับใช่
ถ้าลูบหน้าไม่ได้ก็คือปลาตัวใหญ่ก็ต้องจับสองมือครับ
จับสองมือครับไม่งั้นหลุด
อ่า
อ่า
ครอบครัวไม่นิยมนะครับจับปลาสองมือครับผมพี่น้อง
ป้า
พาม <laughs> ที่หัววันครับผมนี่นะครับ
โอ้
อีกหนึ่งตัวครับผมเห็นไหมครับ
ย ไปแล้วครับ
โอ้
อืม
สู้ไหมเบิ้งเลยครับพี่น้องครับผม
โอ้ยตำอีกแล้วครับผมตำแล้วครับ นี่
สู้ไหมเบิ้งเลยครับพี่น้อง
นี่แหละครับผม
มาทานครับผม เดี๋ยวพี่เขาจะโยนขึ้นมานะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นน้ำนะครับ <laughs> น้ำเต็มหน้าพี่น้อง
โยนมาเลยค่ะโยนมาเลยค่ะ
ทำไฟซะอีกบัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ปึ้ง
โอ้ย
ครับ
โอ้ยเกือบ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 
เฮ้ย อ่า
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
ปลาช่อนจะสุดยอดนะครับผม
โอ้
ฮึดโอ้ยเหมือนปลาบูเลย
โอ้ ย
หางเหมือนปลาบูเลย ปลาบูเปล่า
ไม่แน่ใจ
ปลาอะไรพี่ นั่นเห็นไหมผมบอกแล้วหางเหมือนปลาบูเลย
โบโบโอ้ย ปั๊บ
โอ้ นี่ครับทันละไหน โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี้พี่น้องครับ
โอ้ย
ปลาบูครับต้มนี่เนื้อขาวจุนพูนเลยพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับผม
นี่ครับสุดยอดครับผม
มาทาน
ครับผม
อึ๊บ
แต่คลิปนี้โอเคกว่าคลิปนั้น
เออ มาฐานได้อีกตัวหนึ่งนะ
ยัง ฮะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ดับแนววะเนี่ย
พี่แกชอบนะแบบนี้นะ
อ่าชอบไปชอบ
สงสัยแกชอบแบบนี้แหละ ชอบการใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
ไปอีกตัวหนึ่งครับ
ยังอีกเหรอยัง ยังอีกเหรอ
ชอบเก็บภาพ อืม เออ เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด วิธีตากไว้วิธีตากไว้ เออยังเหลือยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ เอาละครับผมเอาเลยครับนี่เหลือตัวหนึ่ง อือหือ อ๋อ นี่ครับผมมุดแล้วครับผมหนึ่งสองไปอีกแล้วครับอุ้ย หมาในใจจริง พูดเลยแกจับง่ายโปรมากเลย
โอ้จริง
เหมือนเหมือนเหมือนแกจะดึงลงขึ้นหรือเปล่า อู้ เออทำไมมันดิ้นแท้วะ <laughs> ถึง เออบาดมือแน่นอนเลยนี่ เงี้ยงเอานะ นั่นไงครับ บาดมือแล้ว แต่ถ้าแหงอย่างเงี้ยมันสาวน่าจะติดอยู่เนาะ ดูดูไปอ่ะ
ติดไม้ท่าน
ใช่ <laughs> นี่ครับผมโดนอะไรใช่ไหมนั่น <laughs> เย็นแล้วเว้ย <laughs> นั่นไงครับ เหยียบเท้าเลย ถึงกับเลิกเลยครับผม เออ แสดงว่าเลิกแล้วครับผมรอบนี้ ไม่ไหวครับผมไม่ไหว เจอตำทั้งขาทั้งแขนทั้งมือ เนาะ โอ้ได้สองตัวด้วย <laughs> ได้สองตัวครับรอบนี้เนี่ย เอ้ย ไปแล้วครับผม ครับผมสำหรับ
มันอยู่ไกลโพดพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวให้บารี่ล่ำลานิดหนึ่งครับ
ครับทั้งได้กับ พ่อแม่พี่น้องครับกับฝากทีมงาน เอฟ ซี ช่องพันธิวาสีแก้วนะครับฝากกดติดตามเบาลี่ด้วยนะครับ YouTube นะครับพิมพ์ว่าเบาลี่เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันทีมงานนะครับผมหาอยากให้กินอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
ครับผม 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 ซึ่งคลิปนี้เสร็จนี้ก็ก็แอบหวังว่าจะครบหมื่นวิวไอ้หมื่นหมื่น sub นะครับผมสาธุเพียงเพียงนะครับผมบารี่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมทีมงานเราจะเดินหน้า
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง สู้ต่อไป
เอาความสนุกอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเบาลี่ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับพี่น้อง
จุงกะสวัสดีครับผม